ให้งั้นพี่น้องก็ทำแบบนี้ได้
ก็ได้
ทำแบบนี้ก็ได้
ได้
ทำแบบนี้ก็ได้
ได้แหละ
แล้วแบบนี้ แล้วแบบนี้
ได้มั้ง
あいうえおかししたかきくけこんなにもさしすせソフトクリーム好き好きラブボンボ。
มาเนี่ย สวัสดีค่ะ mintan ดิ๊งด่องนะคะมาเนี่ยทุกคนคะวันนี้mintan จะมาทำภารกิจจับชู้ค่ะตอนนี้mintan อยู่คอนโดแบนนะคะแล้วต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาเลยมึงจะชู้ใช่ไหมโดนแน่ มาจับชู้หรือมางัดบ้านเขาเนี่ย
เฮ้ย
อ่า
เอาไง
เอาล่ะค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้mintan จะพาทุกคนมาล้วงลับห้องพี่โนเกียนะคะว่าพี่โนเกียแอบซ่อนชู้ไว้ที่ไหนหรือเปล่า
อะไรแฟนยังไม่มีเลยมาทำไม
ก็มาล้วงลับไงเนี่ยตามลือ
ล้วงอะไรล้วงอะไรมีอะไรให้ล้วงมีแต่แมวเนี่ยสองตัว
น้องแมวบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่ามีผู้ชายเข้าห้องมาหรือเปล่า
ไม่มีมีได้ไง
ดูหน้าน้องฟ้องมากเลยใช่ใช่เมื่อเช้าวันก่อนนะ
แมวหนี แมวหนี
อ่ะมาเดี๋ยววันนี้mintan ขอค้นห้องพี่โนเกียนะคะว่าพี่โนเกียเขาอยู่ยังไงเขาแบบแอบซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาล้วงลับตับแตกห้องพี่โนเกียนะคะ
เดี๋ยวก่อนเลยปะขอเติมหน้าขอทำผมก่อนได้ปะดูสภาพไหมคือคิดจะบอกบ้างไหม
ขอ นี่ขนาดยังไม่ได้ทำ ถ้าบอกมันจะเซอร์ไพรส์หรอ
ได้เล่นอย่างนี้ได้เจอกั
เจอกันไม่ส่งพิกัดบ้านให้เลย
น เจอกัน ทำสวยแป๊บ
ส่วนใหญ่จะมีชู้หรือเปล่าให้ดูที่ห้องน้ำเลย
นั่งเล่นก่อนปะ
ไม่เป็นไร
ไป ป้ามานั่งเล่นก่อน
มีพิรุษนะเนี่ย มาดูห้องน้ำพี่โนเกียกันค่ะเน็ตไอดอลสาวสวยพริตตี้พันล้านห้องน้ำเขาจะเป็นอย่างไร อันดับแรกเลยคือของแมว
บ้านมีตันไว้ตรงไหน
ห้องนอนเฮ้ยแปรงสีฟัน
ปกติไม่แปรงฟัน
เฮ้ยแปรงสีฟัน2 อัน
สำรอง
สาบาน เลย
จะเปลี่ยนใหม่แล้วก็ลืมทิ้งอันเก่า
อันนี้อะ เอาไว้โกนอะไร
อยาก
หัวเราะได้ไง อันนี้ของใครนะ
ของพี่ดิ
ปกติพี่โกนหนวดเหรอ
ถ้า
mintan เอามาโกนหน้า ส่วนโนเกียกำลังจินตนาการสิ่งที่กูโกนไป
อะไร
อยากโกนบ้างเดี๋ยวพี่ช่วยโกน
ไม่ ประมูลนะคะ ที่โกนขนอะไรไม่รู้ของพี่โนเกีย ใครอยากได้คอมเมนต์เลยนะคะ แป้งตางู
สุดๆแล้วอันเนี้ย เย็นชอบทาหลังแล้วก็นอนไง
อ๋อ
ชอบทาแบบ
ทำไมต้องเป็นวะ เดี๋ยวคนก่อน เดี๋ยวนะ เคลียร์ for men
ก็เป็นคนชอบอะไรเย็นๆไงแบบแป้งตังโงเห็นไหมเออเวลาสระผม เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าผมเป็นรังแคอะ
ทำไมต้องพูดไปหัวเราะไป
อุ๊ยอันนี้ของ
อันที่สอง
อุ๊ยอันนี้ของจริงเลย บ้าบออันนี้สุดอ่อนโยน
อ๋อสื่อตอนเที่ยง
ต้องอ่อนโยนเขาไว้ถ้าไม่อ่อนโยนมันไม่ได้
อ๋อโอเค
ห้องน้ำสำหรับคุณมินตันถือว่าเคลียร์หรือน่าสงสัย
น้ำ
เคลียร์อยู่แล้ว
ก็ เคลียร์ก็เฮียแล้ว
เคลียร์
ต่อไป รองเท้าเว้ย
อะไร มันทำไมยังไง ยังไง
คู่ข้างล่างนั่นคืออะไร
ก็รองเท้าวิ่งปกติ
ถ้ามินตันใส่แล้วหลวม
อืม
แปลว่า ไม่ใช่ของพี่โนเกียเพราะเราสองคนใส่เบอร์เดียวกัน
อ่ะลอง เอ้ยอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
แน่ มีพิรุษ นี่นะทุกคน
หลวม
หลวม
โอ้โห หลวมเป็นนิ้วเลย
คืองี้ ไปซื้อมือสองมา แล้วมันก็เลย
แถได้หมด
ไม่ได้ลองไง
แถได้หมดใครพาใครเข้าห้อง โซนต่อไปอันนี้คืออะไร
โอ๊ย
อันนี้คืออะไรไหนดูหน่อย
เปล่านี่ควร
สภาพ
โอ๊ ย
มินตันว่ามินตันเจอเนื้อคู่ว่ะ
เป็นแบบนี้เหมือนกันเหรอ
ใช่ ไหนๆก็มาบ้านแฟนแล้วเดี๋ยวขอล้าง
แฟนเหรอ
ก็แฟนไงแฟน เตอร์ ปีเตอร์กำลังน่ารักเลยอะ
ผมแม่งเป็นลังเลย <laughs> ไหนกูเปิดดิโอ้โห โอ้
ทำไมจะล้างจานให้พี่เหรอ
ใช่ล้างเสร็จแล้วจะให้อะไรเป็นรางวัล
อยากได้อะไรอะ อยากได้อะไร
เดี๋ยวขอล้างให้เสร็จกันแล้วกัน
ล้างเลยล้างให้เสร็จ ล้างเสร็จแล้วค่อยมาคุยกันนะ
มินตันจะรีบล้างให้เสร็จเลยนะคะ
เป็นไง ใกล้เสร็จยัง
ใกล้ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วใช่
นี่คือล้างให้แมวด้วยนะรู้เปล่าแมวพี่จะรักนะรู้ไหม
แล้วพี่อะ
ไปเล่นกับแมวก่อนนะ
รู้ว่าเขาหลอกเลยแต่ตุ๊กแกก็หลอก อ่ะกวาดให้ด้วย เสร็จแล้วไหนรางวัลไหนรางวัล
ไปนอนก่อนนะ ดูแล้วว่าจะให้อะไรทานอ่ะพี่ให้
ตะกรุดเหรอ
ชอบไหม
ตะกรุดใช่ปะ
พอเราได้แล้วเราจะมีความสุข
หนูอยากมีความสุข
อยากมี อยากมีใช่ปะ
ใช่
ไป มันคือพืช หัวเราะ
พืชหัวเราะ
พืชมหัศจรรย์ อย่าลงนะ เกลียด เดี๋ยวขอหลังไมค์นะ
โนเกียไปทำอะไรมาครับทำไมดูแบบตาเคิมตาเยิ้มอย่างงี้
ง่วงนอนแบบ ตาเยิ้ม
อยู่ก็ง่วงนอน
ใช่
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 คือเขาไม่ได้ให้ใช้เขย่า
เหรอ
เขาให้เล่นแบบนี้แล้ว
อ๋อเอ้าก็นึกว่าเขาให้จับ <laughs> ยีราฟ
ยีราฟยีราฟมีเสียง
อันนี้กิบมิเกลนะรู้ป่ะ
ติดไง
เลอ
เลอว่ารักเธอ
แบบว่ารักเธอ
อะไรว่ามันไม่ใช่นะเดี๋ยวมินตันจะแต่งพี่โนเกียให้เป็นมินตัน2นะคะ
เหม็นหัวตัวเองมากเลยนะ
ไม่เหม็น หอม
ว่าละ
ไหนเป็นมินตัน2มันต้องทำท่ามะเหนียว
มะเหนียวมะเหนียว มะเหนียวมะเหนียวมะเหนียว
เธอน่ารักอีกแล้วนะ
พี่โนเกีย พี่โนเกียคิดยังไงกับมินตัน
พี่น้องไง
พี่น้องเหรอ ให้งั้นพี่น้องก็ทำแบบนี้ได้
ก็ได้
ทำแบบนี้ก็ได้
ได้
ทำแบบนี้ก็ได้
ได้แหละ
แล้วแบบนี้ แล้วแบบนี้
ได้มั้ง เขิน
น้องสาวทำมากกว่านี้ได้ปะ
ทำอะไรอ่ะ อย่างเช่นมาสิอย่างเช่น
ก็แบบ ไปเดินห้างด้วยกัน ไปกินข้าวกัน2คน
ได้ก็พี่กับน้องเขาก็ทำกันอยู่แล้ว นี่จับมืออ่ะเขาจับกันอย่างนี้
อะไรอ่ะ จับมือ
เอามือมา ใช่กลางกว้างๆแบบนี้ แล้วก็กำให้แน่น ก็แบบนี้เลย <laughs> เดี๋ยวไม่ไปตรวจห้องพี่แล้วเหรอ
ลืมภารกิจตรวจชู้ที่ห้องนอนพี่โนเกีย
เป็นพี่น้องไม่ใช่เหรอตรวจชู้อะไร
เป็นแฟนฉันแล้ว มา รู้ตัวบ้างไหมไป
โอเค
เนี่ยก็ออยเก่งอย่างเงี้ยจะมาพี่น้อง มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาค้นห้องนอนพี่โนเกียกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันมีอะไรแอบซ่อนอยู่หรือเปล่า
มาเล่นกัน
ฮะ
มาเล่นกัน
ผีผ้าห่ม
ผีผ้าห่มผีผ้าห่ม
เย้ เล่นอะไรเป็นเด็กไปได้ เดี๋ยวนะอันนี้คือออกกำลังกายก่อนนอนใช่ไหมเป็นคนรักสุขภาพทุกคนดู
ใช่ ดูด้วยนะ
อะไร
เดี๋ยวกางเกงในขาด
พีคเลย
พีคเลยนะ
อันนี้ก็คือห้องของพี่โนเกียนะคะคือความจริงอะ ห้องอะ
มันคือโกดังมันไม่ใช่ห้อง
เข้าใจนะคือแบบยิ่งทำงานสายนี้ยิ่งใช้เสื้อผ้าเยอะนะคะเวลาจะออกไปถ่ายงานทีอะต้องหาชุดนั้นชุดนี้ลื้อๆๆหากลับมาเหนื่อยพักนอนไม่ได้เก็บ
เยอะมาก
เข้าใจ feel เลย
เป็นเหมือนกันใช่ไหม งั้นเรา ต้องอยู่ด้วยกันแล้ว หยอกหยอก
เดี๋ยวไอ้ที่จับอยู่นี่คืออะไร อันนี้คือ
โชว์สวยไหม
มันใส่เอาอะไรอ่ะไม่เคยมีเลยอ่ะ
ปิดเลย หรอ
ใช่
พาไปซื้อปะ
ได้นะ
หรือใส่ของพี่ก็ได้นะ
ปกติแบบ
อันนี้คือเกาะกำบัง
อ๋อก็
อายา
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมินตันจะลองใส่ชุดชั้นในพี่โนเกียดูนะคะ ว่าพวกเราอะไซส์เดียวกัน คนบอกพี่โนเกียนมใหญ่จริงๆแล้วเราไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่
หรอไหนดูดิดูดิ อันนี้อะไรอ่ะ เอ้ยพี่ช่วยได้พี่มีถุงเท้า อ่ะ
เราไซส์เดียวกัน
พอดีเลยเฮ้ยได้เดี๋ยวพี่หาอีกข้างนึงให้ แป๊บนึงนะ
เราไซส์เดียวกันไม่ใช่เหรอ
ได้ได้ นี่ <laughs> ได้แต่ เอา
หลงคิดมาตลอดว่าเราไซส์เดียวกันต่อไปเดี๋ยวเราจะลองค้นดูนะคะว่าในตู้เนี้ยแอบแบบเก็บซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า1 2 3เด่น
เห็นไหม
เนี่ยฮะ
เห็นไหมไม่เห็นมีใครเลยนี่พี่น้องชอบใส่เสื้อยืดชอบสบายสบายเสื้อยืด แต่ถ้าสบายกว่านี้
สบายกว่านี้ก็
ต้องเสื้อมินตัน
จริงเหรอ
กางเกงมินตันก็ใส่สบายมาก
จริงเหรอ
ใช่
บายบาย อ่ะไหนๆก็มาคอนโดพี่โนเกียละ ช่วย ใส่ชุดที่คิดว่า service ที่สุดให้แฟนคลับช่องมินตันดูหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวช่องเบนหน้าชุดพี่อ่ะ
มันจะ service ขนาดไหนกันบินก็บินสิวะ
พูดแล้วนะ
เดี๋ยวมาดูกันว่า service ของพี่โนเกียมันจะแค่ไหนกันเชียว
ได้จัดปุ๋ยเปลี่ยนชุดแป๊บ ตายแน่
เตรียมตัวพบกับชุดที่ service ที่สุดของพี่โนเกีย โอ้ เดี๋ยวนะหันหลังแป๊บนึงหันหลังแป๊บนึง เดี๋ยวนะ ข้างหลังมัน ไม่มีอะไรมันไม่ได้ใส่อะไร แล้วข้างหน้ามันใช้อะไรปิดวะเดี๋ยวนะแป๊บนึงไม่เอาไม่ให้ถ่ายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
เอ้าเดี๋ยวดีอยากเห็นไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวโอ้โหไม่ต้องเลย ดื้อจริงๆไม่แล้วพอแล้วทุกคนไม่ต้องถ่ายหยุด
ก็ดูสิ
นี่ เด็กดื้อเด็กดื้อต้องโดนอะไรเด็กดื้อต้องโดนอะไร บ๊ายบาย มาเนี่ย เอ้ยไม่ต้องทำเดี๋ยวมันหลุด
แก้มพี่น่ารักน่าหยิกชะมัดเอแต่พี่ยังไม่รู้ว่ามีคนหนึ่งกำลังแอบชอบอยู่นั่นก็คงเป็นหนู I love you แค่อยากจะบอกว่าหนูนั้นชอบไงยกให้เลยไปทั้งใจไม่เคยแบ่งให้ใครไม่เคยนอกใจแก้มพี่น่ารักน่าหยิกชะมัดเอแต่